ถ้าแป้งไปเจอร้านไหนที่ใช้เครื่องคิดเลข2หน้าจอแบบนี้นะ แป้งจะรู้สึกดีเลยค่ะ เหมือนกับแบบให้ความจริงใจกับลูกค้า เวลาที่คิดเงินจะได้เห็นพร้อมกันทั้งแม่ค้าแล้วก็ลูกค้า ในคลิปจะเป็นเครื่องคิดเลขขนาดใหญ่นะคะ ขนาด 11.5 คูณ 17 เซนติเมตร ปุ่มกดก็กดถนัดมือดีเลยค่ะ แล้วปุ่มบวกก็เป็นปุ่มใหญ่ด้วย เวลาที่ใช้คิดเงินเยอะๆก็กดสะดวกดีค่ะ เครื่องคิดเลขรุ่นนี้จะเป็นระบบถ่านนะคะ จะใช้เป็นถ่านขนาด 2A 3 ก้อนใส่ไว้ด้านหลังแบบนี้ค่ะ ถ้าสนใจกดที่ตะกร้าสีเหลืองมุมล่างซ้ายมือได้เลยนะคะ เดี๋ยวแป้งปักพิกัดตะกร้าไว้ให้ค่ะ เครื่องคิดเลขที่มี 2 หน้าจอค่ะ ก็คือมีหน้าจอทั้งสองด้านทั้งหน้าแม่ค้าแล้วก็ลูกค้า เวลาที่คิดเงินจะได้เห็นพร้อมกันทั้งสองฝั่ง เป็นการแสดงความจริงใจกับลูกค้าด้วยค่ะว่าเราคิดเงินตามจริงนะไม่ได้บวกเพิ่ม แล้วเครื่องคิดเลขรุ่นนี้กดย้อนกลับได้ด้วยนะคะ รุ่นนี้จะใช้เป็นระบบถ่านค่ะ ใช้เป็นถ่านขนาด 2A 3 ก้อน ใส่ไว้ตรงด้านหลังแบบนี้นะคะ ถ้าอยากให้ลูกค้าประทับใจ ควรมีเครื่องคิดเลข 2 หน้าจอติดไว้สักเครื่องแล้วค่ะ เดี๋ยวแป้งปักพิกัดตะกร้าไว้ให้นะคะ เติมของให้แล้วนะคะ เครื่องคิดเลข 2 หน้าจอ หลังจากหมดไปหลายวันเลยค่ะ เวลาที่คิดเงินจะได้เห็นพร้อมกันทั้งแม่ค้าแล้วก็ลูกค้า จะได้เป็นการแสดงความจริงใจกับลูกค้าว่าเราไม่ได้คิดเงินเพิ่มนะ เราคิดตามจริง แล้วเครื่องคิดเลขรุ่นนี้ค่ะ เวลาเรากดตัวเลขผิดเราก็กดย้อนกลับได้ด้วยนะคะ ไม่ต้องกดเริ่มใหม่ทั้งหมด แล้วเครื่องคิดเลขรุ่นนี้จะใช้เป็นระบบถ่าน ใช้เป็นถ่านขนาด 2A 3 ก้อนค่ะ ถ่านก็จะอยู่ด้านหลังแบบนี้นะคะ แป้งคิดว่าใครที่ขายของควรมีติดไว้เลยนะ ถ้าสนใจเครื่องคิดเลข 2 หน้าจอ กดได้ที่ตะกร้าสีเหลืองมุมล่างซ้ายมือได้เลยค่ะ